You show up thirsty, staring at me like I can do something for you. You lick your lips, you think you're slick. You stalk like I'm a piece of meat. You're trotting out and showing off. So flashy, don't do jack.
สวัสดี ค่ะสวัสดีนะคะสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube ของแอมอยู่ตอนนี้นะคะฝากลูกค้าเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้แอมเหมือนเคยนะคะว่าหลังจากนี้แอมจะเอารถรีวิวสวยๆมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะอย่างเช่นวันนี้นะคะเรามาในรถยนต์ของ Ford รุ่น XL Plus นะคะเป็นกระบะ 4 ประตูนะคะเรียกได้ว่าทาง Ford เนาะเขาให้แรงม้าถึง 160 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะขนาดเครื่องยนต์ 2,200 ซีซีด้วยเนาะแล้วก็ให้แรงบิดถึง 385 นิวตันเมตรนั่นเองนะคะสำหรับรุ่น XL Plus นะคะกระบะ 4 ประตูคันนี้นะคะเรามีจำหน่ายแค่เกียร์ธรรมดานะคะให้ถึง 6 สปีดด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็มีชุดสีให้ลูกค้าเลือกหลายสีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าท่านนี้นะคะจองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะและไม่ต้องกังวลนะคะว่าเรื่องการแต่งรถเรื่องเงินจองเรื่องเงินดาวต่างๆนะคะเราทำการให้ลูกค้านะคะจองผ่านช่องทางของบริษัททั้งหมดทั้งสิ้นนะคะแล้วก็รวมถึงด้านชุดแต่งด้วยนะคะอันนี้ลูกค้าหมดความกังวลได้เลยนะคะว่าลูกค้าจะไม่ได้ชุดแต่งตามที่ลูกค้าต้องการเนาะทุกๆการติดตั้งนะคะแอมจะรีวิวให้ลูกค้าดูทาง LINE อัปเดตให้ตลอดเวลาด้วยเช่นกันนะคะสำหรับรถยนต์ของ Ford รุ่นนี้นะคะลูกค้าเลือกที่จะใช้ชุดแต่งที่เรียกว่าเป็น wide body เนาะมิติด้านข้างขยายใหญ่ขึ้นด้านหน้าขยายกว้างขึ้นนะคะแล้วก็รวมถึงมิติรถดูกว้างขึ้นด้วยเช่นกันนะคะมาเดี๋ยวเราพามาดูชิ้นแรกนะคะที่เป็นไฮไลท์ของรถรุ่นนี้เนาะจะเป็นชุด wide body นะคะด้านข้างจะขยายกว้างขึ้นมิติกว้างขึ้นออกมาประมาณ 3 นิ้วครึ่งนะคะสำหรับด้านข้างแล้วก็รวมถึงความหล่อด้านหน้านะคะยังไม่หายไปไหนเนาะใส่ชุดกระจังหน้า Ford FORD สีแดงตัดสีดำนะคะอันนี้เรียกได้ว่าทำให้ภายหน้ารถดูหล่อแล้วก็ดูมีมิติที่คมเข้มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าที่เลือกใช้สีแดงมาตัดความขาวของรถเนาะแล้วก็รวมถึงไฟ LED 3 ดวงนะคะเป็นไฟแสงสีส้มอันนี้ก็บอกลูกค้าว่าสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาแสงสีส้มหรือจะเอาแสงสีขาวด้วยนะคะอันนี้ลูกค้าเลือกได้เลยเนาะแล้วก็ตัวชายกันชนนะคะอันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นสีทูโทนสีดำตัดสีเงินนะคะแล้วก็ใส่ไฟตัดหมอกให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับรุ่น XL Plus 4 ประตูนะคะจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้อันนี้เราทำการติดตั้งใส่เพิ่มความหล่อให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นกันนะคะ ถัดขึ้นมาด้านบนฝากระโปรงอีกนิดนึงนะคะ จะเป็นฝากระโปรงทรง แรดนะคะ เป็นทรงสูง เป็นทรงเต็มบาน ซึ่งรับเข้ากับตัวชุด wide body อย่างลงตัวมากๆนะคะสำหรับลูกค้าเลือกใช้เป็นสกู๊ปทรงแรด ทำเป็นสี two-tone ให้ลูกค้าด้วยนะคะ สีขาวตัดสีดำด้านนั่นเอง แล้วก็เสริมหล่อด้วยแรดที่ทำเป็นสี ขาวให้ลูกค้าด้วยเนาะ ชิ้นหนึ่งนะคะที่อยากจะนำเสนอมากๆนะคะ จะเป็นตัว ไฟหน้าอันนี้เราเปลี่ยนให้ยกโครมนะคะสำหรับชุด ไฟหน้าของรุ่น XL Plus นะคะ จะเป็นไฟหน้า Reflector ธรรมดานะคะ จะไม่มี Mustang นะคะที่เราใส่เพิ่มให้แล้วก็ตัว ไฟ Running Daytime อันนี้เราใส่เพิ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงตัววงแหวนแล้วก็ ลูกแก้วนะคะ จะใช้เป็นสีฟ้าก็ได้ เป็นสีแดงก็ได้นะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกมาได้เลยเนาะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้ชุดแต่งแบบไหนเรามีให้ลูกค้าเลือกทั้งหมดด้วยนะคะ อยากได้ชุดแต่ง อะไรครับหน้าจอมาแล้วก็ส่งมาให้แอมทางลิงก์ไลน์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอมพามาดูในโซนของด้านข้างอีกสักนิดนึงนะคะ ว่าแอมเสริมหล่อโดยใส่ล้อยางใส่แม็กยังไงให้ลูกค้าท่านนี้นะคะ ค่ะหลังจากที่แอมพาไปดูด้านหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหล่อของด้านข้างอีกสักนิดหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตัว แม็กยางนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกลายแม็กยางมาเองนะคะ โดยที่เราให้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นยางขอบ 20 เนาะซีรีส์ยางคือ 33คูณ 12.5 R 20 นั่นเองนะคะ ออฟเซ็ตลบ 24 และเราก็ทำการเสริมปีกนกนะคะนี่ เพิ่มปีกนกขึ้นมาเพื่อปรับองศาให้รถทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับ ตัว แม็กยางนะคะ แล้วเราก็ยกให้ลูกค้าหน้าหลังนะคะ อย่างละ 3 นิ้วด้วยเช่นกันนะคะ เสริมปีกนกให้ใส่ยางล้อ 20 ให้นะคะออฟเซ็ตลบ 24 แล้วก็ยังเสริมรองก้อนให้ 3 นิ้วด้วยเช่นกันนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้แม็กยางนะคะ ที่มีแม็กยางในดวงใจเนาะทักเข้ามาหาแอมได้เลยนะคะ เลือกลายมาเลือกล้อมานะคะ อยากได้แบบไหนยกกี่นิ้ว อันนี้แอมจัดให้ได้ทั้งหมดด้วยนะคะสำหรับ สติกเกอร์เนาะเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ลูกค้าอยากใส่เพิ่มความ สปอร์ตให้กับตัวรถนะคะ จะเป็นสีแดงนะคะ เป็นสติกเกอร์ที่เรียกว่า Raptor นั่นเองนะคะ เดี๋ยวแอมพามาดูในโซนของภายในอีกสักนิดนึงนะคะ ว่ารถคันนี้สวยงามมากขนาดไหนนะคะสำหรับภายในนะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ที่จุดขายของ Ford เลยนะคะ จะเป็นตัวพวงมาลัย พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ multifunction แล้วนะคะ น้ำหนักเบาเนาะแล้วก็น้ำหนักจะพวงมาลัยจะหน่วงตามความเร็วของรถเรานะคะ อันนี้เรียกได้ว่าคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้งานได้อย่างดีมากๆนะคะ เสริมด้วยจอของ Android ขนาด 8 นิ้วให้ด้วยนะคะ เสริมกล้องมองหน้ากล้องมองหลังให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึง เบาะหนังนะคะ อันนี้เราทำเป็นสีพิเศษขึ้นมาให้กับลูกค้าเลยเนาะเดินด้ายเป็นสี ออกเทาๆนะคะ แล้วก็ใส่เป็นเบาะหนังสีน้ำตาล เรียกได้ว่าภายในดูสปอร์ตแล้วก็หรูหรามากนะคะ แล้วก็สกรีนปักเป็นลายแรปเตอร์นะคะ ที่ติดใส่กับเบาะหนังให้ลูกค้าเรียบร้อยด้วยเช่นกันนะคะ ภายในดูกว้างขวางมากๆนะคะ ถ้าลูกค้าได้เข้ามาลองนั่งหรือว่าลูกค้า หรือผู้โดยสารที่ ร่างใหญ่นะคะ อันนี้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้อย่างลงตัวมากๆเลยนะคะ เราดูภายในแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมพาไปดูในโซนของ ด้านหลังบ้างนะคะ ว่าแอมเสริมอะไรหล่อๆให้กับลูกค้าท่านนี้อีกนะคะ ค่ะในโซนของด้านท้ายนะคะ หล่อไม่แพ้กับด้านหน้าแล้วก็ภายในเลยนะคะสำหรับ ชุด wide body ที่ครอบมาถึงด้านหลังเลยนะคะ อันนี้รัศมีท้ายรถจะดูขยายกว้างขึ้นมากนะคะ แล้วก็หล่อขึ้นมากกว่าเดิมด้วยนะคะ ด้วยรัศมีของเขานะคะ ที่มาในชุดของ wide body นะคะ เสริมหล่อด้วยนี่เลยนะคะ เป็นไฟท้ายตัว J นะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกไฟถอย อยู่ในโครมเดียวกันนะคะ ถอดโครมเดิมออกทั้งหมด แล้วก็เก็บคืนให้ลูกค้าด้วยนะคะ เราใส่โครมใหม่เข้าไป อันนี้สวยงามมากหล่อมากนะคะ ถ้า มีคนดูรถเราจากด้านท้ายนะคะ ไฟตัวนี้ทำให้รถเราดูสปอร์ตมากขึ้นด้วยนะคะ เสริมหล่อด้วยสปอยเลอร์ฝาท้าย อันนี้เราทำเป็นสี two-tone ให้ลูกค้านะคะ แล้วก็พวกวัสดุของเขานะคะ จะทน รอยขีดข่วนได้อย่างดีด้วยนะคะ ใส่เป็นสีขาว ด้วยเนาะแล้วก็ใส่เป็นตัว ครอบฝาท้าย อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นโทนดำนะ แล้วก็ตัว FORD ตัวนี้จะทำเป็นสี ตัดเป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวกระจังหน้าเนาะที่ลูกค้าเลือกเป็นสีแดงนะคะ กันชนท้ายนะคะ อันนี้ออกแบบมาเพื่อรองรับชุด wide body ของเขาเลยนะคะ จะ รับน้ำหนักได้ดีเนาะแล้วก็รวมถึง มีไฟสปอตไลท์ด้านหลังให้นะคะ มีไฟสองป้ายกระบะให้ มีกล้องมองหลังให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้ชุดแต่งแบบนี้มีชุดแต่งในดวงใจนะคะ หรืออยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะคะ กังวลเรื่องการบริการด้านการส่งมอบรถ หรือ คิดว่าจะไม่มีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นให้ถึงพื้นที่นะคะ อันนี้ลูกค้าหมดความกังวลได้เลยนะ เพราะว่าแอมมีบริการด้านการไฟแนนซ์เซ็นรับเอกสารถึงที่นะคะ แล้วก็ส่งมอบรถถึงทุกพื้นที่ด้วยเช่นกันนะคะ รอรับรถสวยๆ คันนี้ที่บ้านได้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะแอมขออนุญาตลาไปก่อน กดติดตามช่องทางของแอมไว้นะคะ แอมสัญญาว่าจะเอารถรีวิวสวยๆนะคะ มาไว้ในช่องให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็เรื่อยๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้แอมขออนุญาตลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ